ขอตึงๆ เปิดมาโคยิงเลยไหมเธอ
ไม่ต้องเลย
สับสนเหรอ
แหม
เขาจะสู้ได้ไหมอะเขาตัวอ้วนนะ
เขาตัวอ้วนแต่
แอะ
โอ้ย
เต็มระบบอะ
มันมีตัวเบี้ย
อุ้ยโดนอีกแล้วว่ะโดนอีกแล้วเขาสู้ไม่ได้หรอกนะ ถ้าจะสับไวขนาดนี้อะ
อย่าช่วย
อัชอะไรเธอ
ให้มันพิมพ์พระเจ้า
เฮ้ยเขาเขาได้ยินเสียงอยู่ตรง ไม่ได้เฉยๆเลยอะ ว้าวว้าวโอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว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 
โอ้เยอะจัด
มาแล้วสัญญาณเธอ
เยอะจัด
สัญญาณเธอ สัญญาณเธอ
เจ็บมันนะเจ็บมันนะเจ็บมันนะ เออโผล่มายิงเลยอะ จอร้อยเท่าไหร่เนี่ย เฮ้ยเจมันเหล่าเขา เมื่อกี้อะไรวะดำๆบึ๊บๆเลย เฮ้ยมาแล้ววะ อิสระ เรากันอย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวไปเปิด Star Wars มาเหล่าบ้างได้ปะ ไหนวะ <coughs> มีเขาเหล่าไม่ได้อะ เราคนเก่งแหม
โอ้ยตัวเองตัวเองทำไมปล่อยมันบุกขึ้นมายิงฉัน
โอ้เขาจะปกป้องคุมโซนได้ยังไงโหมดคนตั้งเยอะ <coughs> เธอต้องเทพเทพ
ไปทำอีกเด้อ
โอ้เยอะจัดอะลูกซองซอมบี้อะมันไม่ใช่ห้องปืนกลแล้วแหละ มันไม่ใช่ห้องปืนกลแล้วแหละ
มันชอบหน่อย เองชอบหน่อยมันจริงอ่ะ
อุ๊ยมาแล้วหนึ่ง โอ้เยอะจัดเตง เขาสับไม่ทันวะ <coughs> เขาสับไม่ทันอ่ะ โหเยอะจัด เจอเจอเจอมาแล้ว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  แม่จะเหล่าฉันนะดิ ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก แอะเราได้แล้ว <laughs> เตะมันเล่นเหมือนเขาเป็นไก่เลยอ่ะเจ้าชายอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมจะตายแล้ววะ
อยู่ดีเหรออยู่ดีเหรอจ้าอยู่ดีเหรอจ้า เฮ้ยอยู่ไหนอะ
เตะเขาตายแปด
เฮีย
ฆ่าไม่ได้สักตัวเลยเนี่ย
<laughs> เตะไม่ฆ่ามันแล้วเตะกับลูกซองซุ้มหัวมันเลย โอ้เยอะจัด
เอ้าทำไมลูกซองเขามันยิงไม่ออกอ่ะตัวนี้
ฉันจะรู้ไหมคะ โอ้จบแล้ว มันจบแล้วเธอตาเนี้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย โห ฉันคงต้องแพ้ไปก่อน แหละ ยิงไม่โดน ไป จบแล้วครับจบแล้วจบแล้วมันจบแล้ว อุ้ยสับไปโดนใครยิงเขาอีกวะ เต็มอยู่ด้านข้างเต็มเลยอะตัวเอง อุ้ยอีกแล้วสับไม่ทันอีกแล้ว มันช่างตึงอะไรเช่นนี้หนา จะฟันซะหน่อย เอาอยู่ใส่ละ จบแล้วจบไปมาก
จบวัน